นางเอกดาวรุ่งเจอพิษข่าวฉาวเล่นงาน ถูกคนนอกมองที่บ้านทำธุรกิจสีเทา จากกรณีที่นางเอกดาวรุ่ง ซ่งจู่เอ๋อร์ เธอถูกอดีตพนักงานกล่าวหาว่าหลบเลี่ยงภาษี สี่สิบห้า ล้านหยวน หรือราวๆ กว่า สองร้อยสิบห้า ล้านบาท แม้ว่าในตอนนี้ข่าวลือยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลือ แต่ล่าสุดมีรายงานออกมาว่า นางเอกคนดังถูกกรมสรรพากรของจีนเรียกสอบภาษีแล้ว และความจริงยังไม่ปรากฏ แต่มันส่งผลกระทบกับงานในวงการบันเทิงของเธอเป็นอย่างมาก บริษัทต่างๆไม่อยากร่วมงานกับเธอ และการออกมาโปรโมทซีรีส์หรืองานอีเวนต์ต่างๆ รวมไปถึงโฆษณาก็ต้องหยุดชะงัก แถมภาพลักษณ์ธุรกิจที่บ้านของเธอก็ถูกมองว่าไม่มีความโปร่งใส และกลายเป็นคนสีเทาไปโดยที่ยังไม่รู้ความจริง อย่างไรก็ตาม ประเด็นนี้ยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป